กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ด้วยองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO แจ้งกำหนดการจัดประชุมใหญ่ประจำปีองค์การแรงงานระหว่างประเทศ สมัยที่ 109 ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ โดยกำหนดการประชุมเป็น 3 ช่วงได้แก่ ช่วงที่ 1 วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ช่วงที่ 2 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 19 มิถุนายน 2564 และช่วงที่ 3 คาดว่าจัดระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2564 ซึ่งประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิก มีพันธกิจที่ต้องส่งคณะผู้แทนไตรภาคีจากฝ่ายรัฐบาล นายจ้าง และลูกจ้าง เข้าร่วมการประชุมเป็นประจำทุกปี ไปรับชมกันค่ะ วันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น.กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ กำหนดให้มีการประชุมคัดเลือกผู้แทนฝ่ายนายจ้าง เพื่อเข้าร่วมประชุมใหญ่ประจำปีองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ILO สมัยที่ 109 ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม นางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การประชุมในวันนี้มีผู้แทนจากสภาองค์การนายจ้าง เข้าร่วมประชุมรวม 14 องค์กร ทั้งนี้ที่ประชุมยังจัดให้มีการประชุมผ่านระบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล video conference หลังจากมีการประชุมเสร็จสิ้น สำนักแรงงานสัมพันธ์จะได้ส่งรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
กสล. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาชีวิตแรงงาน
ประชาชน